หนึ่ง ซึ่งสถานที่ที่เราจะไปนะคะก็คือ
อือ
มหาพีระมิดแห่งกีซ่าค่ะ ซึ่งสถานที่นี้นะคะ ก็เป็นสถานที่ที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับมาท่องเที่ยวในอียิปต์ถือเป็นสถาปัตยกรรมที่ สำคัญ เพราะว่าเป็นกลุ่มพีระมิดที่มีความ สวยงาม แล้วก็มีชื่อเสียงมากที่สุดเลยนะคะ พีระมิดทั้งสามเนี่ยจะเรียงกันเป็นเส้นตรงนั่นเอง เราจะเห็นได้นะคะเนี่ยมีพีระมิด คูฟู แล้วก็ พีระมิด คาฟา แล้วก็พีระมิดเมาคาเลค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะ ขนาดเนี่ยมันจะไล่จากใหญ่ไปเล็กเห็นไหมคะ นักโบราณคดีเนี่ยได้ทำนายไว้ว่า ในยุคของ เอ่อฟาโรห์คูฟูนะคะ มีการใช้ทรัพย์สินหรือว่าเอ่อกำลังคนจำนวนมากไปในการสร้างพีระมิดนะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยความเชื่อของคนน่ะได้ถดถอยลงไป มันทำให้แบบว่าคนคิดว่าไม่ได้คิดว่าฟาโรห์เป็นเชื้อสายของเทพเจ้าแบบเดิม แต่คิดว่าฟาโรห์เป็นคนธรรมดา
อ่า
คือแบบเอ้ยก็คนเหมือนกันนะทำไมจะเอาอะไรเยอะแยะเนี่ยใช้คนทำไมเยอะแยะ เออเขาแล้วแบบกษัตริย์ องค์ต่อมาก็เลยแบบว่าเอองั้นเราใช้ทรัพยากรลดลงแล้วกันเนาะ อืม
อืม
ขนาดมันก็เลยลดลงมาเรื่อยๆนะคะ
อืม
ค่ะ ซึ่งพีระมิดเนี่ยนะคะ ก็ นักโบราณคดีเนี่ยได้แบบทำการ พิสูจน์แล้วว่ามันถูกสร้างมาประมาณ ห้าพัน ปีก่อนนะคะ ดังนั้นมันก็จะตากแดดตากลมโดนฝนหรือว่าพายุเข้าอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้ขนาดของมันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจาก เอ่อในตอนที่สร้างตอนแรกนะคะ ซึ่งเขาก็จำเป็นจะต้องมีการอนุรักษ์เนาะมีการบูรณะบ้างเพื่อให้มันยังคงสภาพให้เราเห็นได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ หลายๆคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่า เฮ้ยแล้วพีระมิดเนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่ออะไร ค่ะ อันนี้ก็จะตอบโจทย์กับความเชื่อของเราเลย
อืม
ว่าพีระมิดเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อที่จะ บรรจุศพนะคะของฟาโรห์หรือว่าที่เราเรียกว่ามัมมี่นะทำไมล่ะทำไมเขาถึงต้องเก็บศพไว้ เขาบอกว่าชาวอียิปต์เนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับ ชีวิตหลังความตาย มีเทพเทวีองค์หนึ่งที่มักจะอยู่กับโลงศพหรือว่าฝาโลงของมัมมี่นะคะ นั่นก็คือเทพเทวีนัทค่ะ
อ่า
เทพเทวีที่ชื่อนัท เป็นเทพที่ ปกป้องคนตาย ค่ะ เขาเลยมาจะสลักรูปท่านเนี่ยไว้บนฝาโลง หรือไม่ก็นำสัญลักษณ์ของท่านเนี่ยไปทำ เอ่อออกแบบหรือว่าใส่ลงไปบนโลงศพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน เพราะว่าสัญลักษณ์ของท่านเนี่ยคือท้องฟ้า แล้วก็ โลงศพก็จะประดับด้วยดวงดาว ก็เป็นแทนท่านเนาะที่เป็นท้องฟ้านั่นเอง